สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาบอกนะครับว่าก่อนที่จะอัพ patch หน้านะครับผัด patch ไม่ใช่ผัด patch Crimson Awake เนี่ยเราจะต้องทำอะไรก่อนที่มันจะอัพนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดของรางวัลมากที่สุดนะครับมีอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกนะครับมี เอ็น พี ซี สำหรับ Quest Event ตรงนี้เลยนะครับ ลอบมอนลอบมอนเนี่ยเขาจะสามารถแลกของต่างๆได้โดยการไปเก็บชิ้นส่วนบัตร dungeon มังกร ชิ้นส่วนบัตร dungeon มังกรเนี่ยเราจะฟาร์มได้แบบ no limit นะครับคือ ไม่จำกัดเลยจะฟาร์มเท่าไหร่ก็ได้
I just wish he knew.
ทีนี้พอเราฟาร์มเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นของแลกต่างๆนะครับ โดยของแลกที่คุ้มๆเลยนะ ผมแนะนำกล่องชุดเล่นสโนว์บอร์ดเนี่ยมันเป็นชุดวิ่งที่แต่ก่อนมันจะมีราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ มันเป็นชุดวิ่งวิ่งไวเจ็ดเจ็ดนะครับ พลังโจมตี Tamer หกร้อย แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สองร้อย นะครับ แนะนำว่าถ้าฟาร์มชุดนี้เก็บไว้ได้ดีมากเลย ผมเห็นบางคนเนี่ยฟาร์มไว้เป็นเกือบปีแล้วนะครับ เพราะว่าการตีเก็บอันนี้มันเก็บได้เรื่อยๆไง หรือจะฟาร์มพิกเพจก็ได้เนี่ยพิกเพจเอาไว้กดตอนเวลนะครับ หรืออันอื่นก็จริงๆอันอื่นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็จะมีแค่ชุดอันนี้แหละที่แนะนำนะครับ ทีนี้เราจะเก็บชิ้นส่วนบัตรยังไงนะครับ มีเพื่อนแนะนำมาบอกว่าตาม map ต่างๆจะเก็บได้หมด แต่ไปหา map ใหญ่ๆ map เก่าๆเนี่ยอาจจะเก็บได้ง่ายนะครับ จุดที่มันไม่ค่อยมีคนอ่ะผมเปิดขึ้นมานะครับอ่ะเจอแล้วสามตัวนะครับ ก็จะมีจิลอนฟาลองวีมอนนะครับ ลองดูตำแหน่งนะครับวีมอนอยู่ด้านบนนะครับอ่าฟาลองอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จินลอนอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเรารู้จุดว่ามันจะเกิดเนี่ย เราสามารถดักตีมอนทั้งสามตัวได้นะครับอ่ะวีมอน ตรงนี้มีวีมอนอ่ะสามตัวเลย โอเคปาบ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 อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนปึ๊บอ่ะตีไปก็ยังไม่ drop นะครับ คือโอกาสการ drop ชิ้นส่วนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงนะครับ ฉะนั้นหาต้องหาจุด ฟาร์มเนี่ยต้องหา
I just wish he knew.
อ่ะจินลอนอยู่บริเวณตรงนี้ปึ๊บอ่ะได้แล้วครับ ได้แล้วครับเห็นไหมชิ้นส่วนบัตรมาแล้วครับสองเห็นไหมอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องไปเก็บให้ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่าอีเวนต์นี้มันก็ใกล้จะจบลงแล้วนะครับ นี่คืออย่างแรกที่เราจะฟาร์มกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่ผู้ฟาร์มเก่งนะ ไม่รู้ว่าจุดฟาร์มยังไง แต่ว่าพยายามเก็บไว้ให้ได้อย่าพลาดนะครับ อย่างน้อยสักชุดสองชุดก็ยังดี เวลาว่างยังเหลืออีกประมาณสัก สี่ห้า วันเนี่ยอ่ะฟาลองมาแล้วฟาลองมาแล้วโอเค ผมเจอฟาลองแล้ว มันใช้มันใช้เวลาเกิดนิดนึงเนี่ยมันไม่ได้เกิดแบบปุบปับปุบปับนะครับฉะนั้นก็ต้องมีจังหวะรอหรือเดินหาหน่อย อย่างที่สองนะครับคือกิจกรรมของทางทีมงานเว็บ VPay เองนะครับเก็บรวบรวมเสานะครับการเก็บรวบรวมเสาเนี่ยจะซื้อสัญญาณ A มาก่อนนะครับซึ่งสามารถซื้อได้ที่คูรูมอนนะครับแล้วเปิดเรื่อยๆเพื่อหา B C D นะครับเราหา B สิบห้า ชิ้นเพื่อเอาอมยิ้มมากด อี พี ตอนเวลนะครับก็คือเก็บไว้ สิบห้า ชิ้นกับตัวจนกว่าจะอัพแพทจะได้ของรางวัลแจกมานะครับหรือเราจะเก็บ C เพื่อเอาของรางวัลหินส้มหินฟ้า สิบห้า ชิ้นนะครับก็ครบ สิบนะครับส่วนเก็บ D ห้า ชิ้นเพื่อเอาแหวนยมโลก สิบห้า วัน ของที่แย่ที่สุดคือแหวนนะครับเพราะมันเป็นแหวนที่รีออฟไม่ได้แล้วก็ใช้แค่ สิบห้า วัน แหวนค่ามันไม่ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ อยากให้เก็บ B กับ C นะครับคือ C ก็ดี B เนี่ยก็ดีนะครับฉะนั้นเล็ง B กับ C ไว้นะครับวิธีเก็บก็คือให้มาหาคูรูมอนตรงนี้นะครับนี่แล้วซื้อ ไอเทมตรงนี้นะครับจุดปล่อยสัญญาณ A จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับจะซื้อ สิบ อัน ยี่สิบ อันซื้อไว้ก่อนนะครับแล้วไปที่ map ตะวันตกรอบนอกนะครับใครยังไม่เปิด map ก็ต้องไปเปิด map นะตะวันตกรอบนอกเดี๋ยวนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บหา jumping ไม่เจอนะครับปึ๊บตะวันตกรอบนอก นี่ เมื่อมาถึงตะวันตกรอบนอกแล้วนะครับให้บริเวณมาบริเวณซ้ายบนนะครับจะเห็นบริเวณเนินตรงนี้นะครับจะมีผู้คนตีจำนวนหนึ่งนะครับเราก็เอาเสาที่เราซื้อมานะครับนี่เสา A ใช่ไหมที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับนี่เปิดขึ้นเลยนะครับมันจะมีดิจิมอนหนึ่งตัว นะครับดิจิมอนเดดโดลูร่างสี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเราก็ตีจนกว่ามันจะตายนะครับเมื่อเสา A ตายจะมีโอกาส drop เสา B นี่ผมได้มาแล้วนะอุปกรณ์ปล่อยสัญญาณอันอ่า terminal B ก็คือเสา B นะครับก็ตรงตามเงื่อนไขนะครับนี่เสา B ได้มาแล้วผมผมเก็บมาบ้างแล้วได้มาสามชิ้นแล้วเป้าหมายเราคือสิบห้าชิ้นก็ตีไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยเราจะเก็บ C ได้อย่างไรนะครับ C จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรากด B มันเหมือนก็ต้องเสียสละ B ที่เก็บมาเพื่อหา C นะครับสำหรับใครที่จะเอาหินฟ้าหินส้มนะแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเอ่อถ้า C มันยากอะผมเก็บ B ให้ครบก่อน เอา อี พี ก็ยังดีนะครับก็ตี A เรื่อยๆหา B ให้ครบแต่ถ้าใครจะเอา C ก็ต้องกด B ออกไปด้วยเพื่อหา C นะครับเปิด B หนึ่งชิ้นเนี่ยก็จะเจอ Dead X ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเลือดก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ไปลุ้น C เอาว่าได้ C ไหมนะครับ ปึ๊บอ่ะเห็นไหมครับตี B ปุ๊บได้ C เลยเนี่ยเราก็จะได้ C มาหนึ่งอันเนี่ยได้ทั้ง B ได้ทั้ง C B ลดไปอันหนึ่งใช่ไหมอ่ะทีนี้เราก็สามารถเก็บ C ได้แต่ D เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรากด C ผมรู้สึกว่าถ้าจะเอา D นะโอ้โห ก็ต้องเสียสละ C อ่ะฉะนั้น เราต้องเปิด A ค่อนข้างเยอะเลยกว่าจะครบนะครับนี่คืออีเวนท์ที่เราจะต้องเก็บเสาเนี้ยไว้ในกระเป๋าเดี๋ยวพอ patch มาปุ๊บเนี่ย เราก็ได้ของรางวัลตามที่เขากำหนดไว้นะครับนี่แหละอยากให้เพื่อนๆได้ทำไว้นะครับนี่คืออย่างที่สองนะครับ ไปดูอย่างสุดท้ายกันเลย อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือ quest event ปกติ เอ่อให้มาตรง อี พี ตรงนี้ละกัน เพราะว่าการทำ quest event น่ะมันจะมี อี พี นะครับ ทุกคนจะมี อี พี หลงเหลืออยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อย่าง อี พี เนี้ยก็ยังสามารถทำ quest ไปได้อีกเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะมีประกาศวันอัพ patch อะแล้ววันสุดท้ายเราค่อยแลกก็ได้นะครับ เราควรจะแลกอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นซีลมังกร ซีลมังกรเนี่ยคือซีล critical นะครับ มันเคยมารอบนึงแล้ว อันนี้คือรอบที่สองแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยแลกซีลแบบนี้เนี่ย มันจะพลาดตอนหลังผมแนะนำให้แลกเก็บไว้ก่อนนะครับ ซีลมังกรมันเป็นซีลกิจที่ได้ critical หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปลด สามพัน ใบนะครับใครปลด สามพัน ได้ สามพัน ใบได้ก็ปลด ใครแลกปุ๊บ ได้แค่พันเดียวเอาแค่พันเดียวนะครับ ทีนี้อื่นๆก็มีให้แลกมากมายนะครับ จริงๆผมอยากถ้าใครยังไม่มีพวกก้าวข้ามขีดจำกัดระดับกลางเนี่ย เราสามารถเอา อี พี ย่อยๆ มาแลกกล่องสุ่มก้าวข้ามได้ เพราะอนาคตใช้เยอะมากนะ มันมีระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบ D Unit ต้องใช้เยอะมากนะครับ หรือใครจะมาแลกเป็นพวกแลมอนอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำให้แลกวันสุดท้ายก่อนมันจะอัพ patch นะครับ นี่คือ สาม อย่างของสิ่งที่ห้ามพลาดใน patch นี้นะครับ ส่วนอื่นๆ รับบัตรอะไรปกติเพื่อนๆก็เล่นเกมได้ตามปกติได้เลยนะครับอ๋อหวังว่าเพื่อนๆก็อย่าพลาดกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะพยายามเก็บทุกอย่างให้ครบเหมือนกันครับผม สวัสดีครับ